มีมาเยอะ
สวัสดีพี่น้องปองกกและพี่น้องปองปายนะคะมื้อนี้พี่พรเขาหลังเวทีตะเวนนิดนึงค่ะตอนนี้เพิ่ง
นะครับพี่น้องก็คือสิท่านดูดอกนะครับเอามารับเอาเด้อแซ่บครับแซ่บ เอ่อกินเบิ่งแล้วนะครับขอบคุณหลายๆเจ้าของทุกท่านนะครับเออท่าน
จะ หกโมงกว่าๆนะคะ
อ่า
หน้าเวทีเขาเรียบร้อยแล้วพี่น้องมื้อนี้อยู่บ้านหน้องหมากแก้วพี่น้อง
อ่าหมอ เอ่อหมอเหมียว
ตำบลปวนภูอำเภอหนองหินนะคะจังหวัดเลยค่ะ
ครู ครูอ๊อกอืมนะครับเราผู้เจ้าของโรงท่านเพิ่นนะครับอืมขอบคุณหลายๆนะครับมาถึงจังหวะขนาดนะครับ
บรรยากาศนะคะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
อ้าว
แล้วพี่น้องเราก็คือกันเด้อนะครับเอ่ออยากนะครับจะเห็นว่า
มื้อนี้นั่งมานำพี่น้องแต่มื้ออื่นสิได้กลับไปส่งนะคะ
เอ่อผู้ที่มาบูชาแผ่นทอง
เพราะว่าว่าท่านได้ปิดเทอม มื้ออื่นต้องกลับไปส่งเพิ่นไปโรงเรียนนะคะ
เอ่อแผ่นเงินแผ่นทองเนี่ยนะครับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเอ่อเพราะว่าเอ่อสีสังทรัพย์ไว้ให้เป็นแก่นสารในบวรพระพุทธศาสนา
บรรยากาศรอบๆหน้าเวทีค่ะพี่พรมีโอกาสได้ออกมาข้างหน้าเวทีมื้อนี้
นะครับเขียนชื่อนามสกุลที่อยู่เกิด แล้วก็ไปย้อนลง
สิมาหาซื้อตำบักหุ่งพี่น้องอยากกินตำบักหุ่ง
ครับพี่น้อง เอ่อไปหย่อนลงในแผ่นศิลา
ซื้อตำบักหุ่งแซ่บๆไปกินหลังเวทีนะคะ
อ่าเพื่อที่จะ เอ่อได้เอ่อเพื่อที่จะเอ่อได้ สะสมบุญนะให้เป็นให้เป็นแก่นสารไว้นะครับพี่น้องเออเออเอาเพิ่นเพิ่นแรกแรกเรียนโธ่คือแรกหลายทีพอโอ้ยเอาท่านนี้ก็ไว้ตักบาทคือกันว่ามันสิฮอดไปพอเงินเหรียญหาร้อยก็สิบ่ฮอดดอกเบิ่งซ่องเออเบิ่งคณะกรรมการเบิ่งเด้อเพิ่นมีเพราะเป็นเลขเพิ่นบ่เพราะว่าป่านนี้เพิ่นสิได้ตักบาทอีพอเออ
อะ สวัสดีค่ะ แซ่บบ่แซ่บบ่
ข้าวครับ แซ่บอยู่ครับ
เออ
ส้มตำแซ่บแซ่บ
เอาเออ
ส้มตำร้านนี้อร่อยมาก ไม่ใช่อร่อยแต่ส้มตำนะแม่ค้าก็อร่อย
ไม่ไม่แม่ค้าไม่อร่อย
แม่ค้าเป็นอะไร
บ่ล่ะ
แม่ค้ากบเก่งมาก
แม่ค้าสวบเก่งใช่ไหม
บรรยากาศหน้าเวทีพี่น้องมื้อนี้คักอีหลีเด้เป็นเป็นครั้งแรกที่ออกมายางจั่งซี้พี่น้อง ปกติพี่พรสิบ่ค่อยย่างออกมาหน้าเวทีนะคะมื้อนี้มีโอกาสได้เข้ามาหลังเวทีตะเวนก็เลยพากันออกมาย่างเบิ่งข้างหน้าเนาะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ขอบคุณนะครับทุกการติดตาม
ฮะ กินอยู่ไสหม้องนั่งกิน
ตำดงแดงก็เป็นตาแซ่บแล้ว
เอาไฟคือเป็นจั่งซี้
เอาแบบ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 แม่แม่พัด
โอ้ตายแวบ
ตาย
ๆโอ้ยไฟแวบๆพะนะฮะ
ตำดงแดงเนาะ ตำดงแดงเนาะ
มาขายสาวหน่อยแม่แม่
เอ่อมาเว้ามาจาซอยกันนะครับเพราะว่าเป็นบ้านเกิดเมืองนอนนะครับเอ่อเป็นท่านการกุศลพบปะกับพี่กับน้อง
แม่บ้านอะไร เออบ้านโนนทรายเนาะ
ไหน
เอ่อที่รักและที่รัก
วัด บ้านโนนทราย
ไม่ใช่ อันนี้บ้านหนองหมากแก้ว
อ๋อนอมาแก้ว วัดโนน
วัดนวลทราย
อ๋อวัดโนนทรายเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
วัดบ้าน
ต้องเอาตังค์ส่วนตัวอีกกองที่สามนะผู้ใหญ่นะมีสามกอง
พี่น้อง ถึงคิวเราตำแล้วนะคะ
มีพรบหนึ่ง
เก๋สุภัตตามาตำเองเลยพี่น้องร้านตำบักหุ่งหน้าเวทีนะคะ
ประเภทหนึ่ง อีกหนึ่งกอง
โชว์ฝีมือ โอ้ยไฟเพิ่นว่าไฟ ไฟแวบๆพะนะบ่แวบๆเด้
ไปแบบแบบ
เอา
ไฟแวบๆเออโอเค
อันไหนอะดองแดงอยู่จ้ะ ลูกไป
ในเครื่องเจ้าอยู่ไส
เครื่องอยู่ในถังเลย
หลอดไฟมันเป็นแบบแวบๆนะคะ
แสนล้าน
อันนี้
ตรงคอนเซปต์สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
อันนี้ เอ่ออันนี้ตำดองแดงว่าซั่นพี่น้อง
กฎหมายต้องบังคับจ่ายเนี่ยล้านห้าแล้วเราสามารถที่จะเรียกร้องจากคนขับก็คือคู่กรณีของเราแหละที่มาชนเรานะครับ
อ้าว โอเค
ประมาทขับ กินเลนย้อนสอนมา
อืม
นี่เครื่อง
เบียดทางโทมาตัดหน้านะประมาณนี้นะครับเนาะ
โอ้ว้าวเครื่องเยอะแยะเลย
เฮ็ดด้วยมันดิ
อืม
เอ่อทางโค้งก็ไม่ไปตามโค้งนะตรงมาชนเราเลยประมาณอยู่ในช่องทางเดินรถของเราประมาณ
นะคะ
อันนี้
นี้นะครับเราไม่มีส่วนประมาทด้วย
ร้านของเรานะคะเรา สามารถจับได้ทุกอย่าง
อย่างนี้คนขับนะครับ ต้องชดใช้ค่า
เจอนะคะพี่พร
ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เสียหายทางแพ่งให้กับญาติคนตายนะครับ ญาติคนตายอันดับหนึ่งก็คือใครครับ
อืม
โอ้ยผักอันนั้นบ่
ภรรยาที่จดทะเบียนสมรสตาม
ผักอันนั้นบ่มีดอง
ผักกันจองลวกกันเด้
กฎหมายนะครับ
ผักดวงแหม
อันดับสองก็คือลูกนะครับลูกลูกที่เกิดมาจากการจดทะเบียนสมรสนะครับ
อ๋อผักดองบ่บ่มันมีแต่ดองเปรี้ยวเลยบ่เอามื้อนี้
ก็มีสิทธิเรียกร้องค่า
อื
ไร้อุปการะ
มโอ้ยแต่แซ่บขนาดเลย
ค่าปลงศพ ค่าจัดการเหมารถไปรับ
บ่ปลื้มแต่ไฟนี่ล่ะ
อ่าบ่ปลื้มแต่ไฟ
ศพอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ค่าใส่ซองพระยังต้องจ่ายเลยนะครับตามกฎหมายเนี่ยนะ
เฮ็ดให้ โอ้ยขนาดอยู่เทิงเวทีก็พอแห้งแล้วเนาะมาข้างล่างยังมา
ดังนั้นเราต้องรู้สิทธิ์ของเรานะผู้ใหญ่นะเขามา
เจอไฟแวบๆอยู่
เอาพี่พรซิม
ตกลงให้แสนสองแสนโอ้ยดีใจ
ไปบ่พอจ้า
อะพี่พรจะชิมนะคะ
ได้เงินสองแสนไอ้คนตายไม่ได้อะไรรับจ้างรับไร่อ้อยได้วันละสามร้อยก็จ่ายสองแสนโอ้โหดีใจ
จ้า อ๋อไม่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 ปล่อยขวดค่ะใส่ จ้าใส่แก้วพลาสติกค่ะ
จริงๆแล้วขาดทุนนะ
เออใส่
ขาดทุน
ขาดยัง
ขวดใส่แก้วพลาสติกไปนะ
นะครับเพราะเราไม่รู้นะครับ เสียสิทธิ์ไปเยอะ
ใส่ปลาแดกบ่นึกว่าดีแล้ว
ยังไงก็ฝากท่านพ่อผู้ใหญ่คำเขียนนะครับ ถ้ามีปัญหาก็โทรหาผมนะ ผมให้เบอร์โทรไว้ ผมจะมีเพื่อนผมอยู่ที่ภาคสามเป็น
เปรี้ยวไป
เปรี้ยวแล้ว
ผู้กำกับสอบสวนด้วยกันนะผู้ผู้กำกับธนวัฒน์ทูล
ขาดยังอีก
แซ่บแล้วเด้
เฉลิม มี
สมไป
อืม
ทนายความนะครับทนายความนะไม่ใช่ทนายไม่ได้ความนะ
ส้มแล้ว แซ่บแล้ว
มีทีมทนายฟ้องให้นะครับฟ้องให้
ป๊าด สุดยอดเลยพี่น้องตำดองแดง
กรณีบริษัทประเภทหนึ่งนะครับบริษัทวิริยะบริษัทอะไรแล้วแต่นะครับ
ซิมใหม่ก่อน
มันเปียงฟันทำไมเนาะ
จ่ายไม่ครบนะครับ จ่ายไม่ครบล้านหนึ่งกรณีตายนะบอกผมเลยนะครับเดี๋ยวผม
อืมอืม สุดยอดแล้ว
บอกเพื่อนผมนะครับ ทีมงานของตำรวจภูธรภาคสาม
แซ่บ
มาขอเอกสารของใบมรณบัตรสำเนาทะเบียนบ้านบัตรเนี่ยไปยื่นฟ้องเลยครับไปยื่นฟ้องบริษัทประกันเลยเอา
เบอร์วัง อีหลาสิกินหยังบัดนี้ ผู้น้อยๆสิกินหยังบัดนี้ผู้น้อยๆ เอาอะไรคะ
ไม่รอพ่อ
จ่ายให้ครบให้ล้านหนึ่งนะครับถ้าไม่ครบเนี่ย
เอาเอาอะไรมาเลือกเอาเลย ลูกชิ้นอะไร
เลิกกันเลยค่ะ
นะครับ พ่อแม่พี่น้องไม่ต้องตกใจครับเขาทำให้สองหมื่น
ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมูลูกลูกชิ้น
มี
เป็นพัน
ไก่
มีปูมีปลามีเนื้อ
ทีนึงเกิดเหตุสักห้าคันนะถามว่าร้อยคันนะอีกเก้าสิบห้า
อ๋อ เอาเอาปลาไหม
ดีทั้งนั้น
คัน
ปลา
เลยนะ
เนี่ยเขาเรียก
ไหมคะ
อย่างดีเลย
เอ่อคันละสองสามหมื่นนะครับโอ้เขา
อ่าเลือกเอาเลยค่ะ เลือกเอาเลย
อ๋อตามึงไหม
กำไรมหาศาลเลยนะ
อืม
มาจ่ายแค่คันสองคัน
ตากะกระตุกได้เดี๋ยวนี้มันสิได้เงินบ่
บางคนก็เจอทนายความมั่งเจอใคร
เออ ก็ได้เงินนั่นล่ะ
สาธุ
ขู่เฮ้ยถ้าแกแพ้นะแกสู้ความไปนะ
อืม ไปแล้ว เคาะฟาดเคาะไปแล้ว
แกจ่ายค่าทนายหมดเลยค่าธรรมเนียมศาล
ฟาดเคาะไปแล้วก็ได้เงินตัวบัดนี้ จ้า
สู้ศาลนะแกสู้ไม่ได้นะแกจ่ายหมดเลยนะเนี่ย
เอาเอาอีกค่ะเอาเอาไอ้ เนี่ยเนี่ยเอากล่องโฟมใส่เลยค่ะหนูจะเอากี่อัน
กลัวเขาสิกลัวเขา
นะคะ เดี๋ยวจะเอากล่องโฟมให้ค่ะ
นะครับเพราะเราไม่รู้เออเออพ่อแม่รู้ว่าเอาก็เอาเลยเอาก็เอาได้ทั้งสองแสนนะเขาให้มาอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับ
นี่ค่ะหน้าตา
ถ้าไม่เข้าใจให้ถ่องแท้
ถ้าแซ่บขนาดพี่น้องเฮา
เอาตามมาหุ้งโพจ้า
ก็ปรึกษาคนที่รู้กฎหมายก่อนนะครับ
จ้ารอสักครู่นะคะ
โดยเฉพาะผมเองก็
เดี๋ยวพาเด้อจ้า
แล้วก็เอาอะไรมั่ง
ร่ำเรียนกฎหมายมาสามปริญญา
เอาเพชรบ่จ้า
อะไรมั่ง
สามใบนะครับ ไม่ได้เก่งเท่าไหร่ แต่ว่าขยันเรียนนะครับก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับปัจจุบันเนี่ยก็
อันนี้ เอ่ออันไหนไก่ไหนหมูจ้ะนี่
อ่ามีมีอันขาวๆหมูอันอัน
แอลกอฮอล์ก็ไม่ดื่มเพราะว่าสุขภาพไม่ดีนะครับ
นั้น
นี่หมู
ไม่ดื่มมาหลาย
เนื้อไม่มี
อันนี้
ปีแล้ว
ไก่นะคะ
นะครับก็ถือว่า
โอเค อันนี้เป็นเอ็นเอ็นหมูปะค่ะ
เอ่อ
จ้าเป็นเอ็นหมูเอ็นเนื้อค่ะ
เป็นความ
อัน
นี่ไอ้เนื้อ
รู้มาให้
อัน
ดำๆ
กับพ่อแม่พี่
หนูโอ้ย
อย่างดี
น้อง
เขาไม่ให้ใส่
เลย
นะครับที่มา
ด้วย
ชิมดูก่อนแล้วค่อยซื้อก็ได้ค่ะ
ทำบุญมา เที่ยวชมหมอลำได้รู้สิทธิ์นะครับเป็นสิทธิ์ของเราเอง
คำ โอ้ไม่กินก็ไม่ให้ใส่ด้วย
เราไม่ได้ไปฟ้องใครเพราะว่าเราไปละเมิดเขานะครับแต่เขามาละเมิดเราเนี่ยนะครับ
อืมเอา เอาถ้วยไม้มาหนูเอาถ้วยไม้มา ไม่เป็นไรค่ะ
เราก็ต้อง
เอาเอาหนูจะกินอันเดียวเหรอคะ
รู้สิทธิ์แล้วก็ได้ตามสิทธิ์อย่าให้เขาเอาเปรียบเราเพราะ
อันเดียวอิ่มไหมนี่ หืม
มันชิ้นใหญ่หนูกินอิ่มอยู่แล้ว
ความไม่รู้นะครับ ชาวบ้านหนองมาแก้วก็คงจะ
โอเค เอาเอาเอ็นหมูอะ
มีสื่อสารมี
อืม เน้นหมู
มือถือที่เป็นเอ่อมือถือที่เล่นไลน์เล่นเฟซนะครับสมาร์ทโฟนก็ติดตามข่าวสารนะครับ
อืม โอเค ตามนี้ก็โอเคแล้ว อืมเฮ็ดจั่งใด
โดยเฉพาะข่าวสารเนี่ยนะต้องฟังให้ดีนะผู้ใหญ่นะ
เพื่อ
มันมี
ตรง
เพื่อ
หลายแง่หลายมุมนะ
นี้ปลาค่ะ
เขาเล่ามา
ปลานำ
อืม เอาปลานำก็ได้อืม
แล้วไป
เอาฮอทดอกบ่บ่พอล่ะ
พูดไปหมิ่นสถาบันเนี่ยไม่ได้เลยนะครับอย่าไปพูดอย่าไปกดไลค์กดแชร์
บ่หมด หิวหลายๆกินได้หน่อยๆโอเค
แม่นย่ำอยู่
นะครับเรา
เอาใส่ร้านน้ำจิ้มน้ำราด
ไม่ควรจะไปเปิดดูถ้ามันเป็นสิ่งที่
จ้าน้ำจิ้มในขวดเลยค่ะร้านเลยค่ะ
จักบาทจ้ะไหมค่ะ
ละเมิดนะครับละเมิดนะครับเนื่องจากรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนี่นะครับ
ส้มตำห้าสิบ ชิ้นกี่ไม้ สี่ไม้
สี่
เขียนไว้เลยนะ
ห้า
ห้าห้าค่ะ
ครับ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
พระมหากษัตริย์เนี่ยไม่สามารถที่จะถูกละเมิดได้เลยครับ ใครไปเอ่อดูหมิ่นอาฆาตมาตร้ายไป
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กล่าวในทำนองที่ทำให้พระองค์ท่านเสื่อมเสียนี่นะครับ
เสียบว่าท่าน
มันจะโทษ
ไม่เท่า
ไม้
หนัก
ไหร่จ้า
ละสิบจ้าไม้ละสิบจ้า
นะครับโทษหนัก ดังนั้นถ้าคนสุจริตใจนะครับ ก็
อีลาบ่จิ้มบ่
ไม่จำเป็นไปเปิดดูครับ
อี
เราเกิดมาในแผ่นดินไทยนะครับ
อีลาบ่จิ้มบ่ลูก ฮะ
มีพระมหากษัตริย์มาตั้งแต่นู้นสมัยอาณาจักรน่านเจ้าเนาะ
จิ้มบ่ จิ้มบ่ค่ะ น้าจ๋าจิ้มไหมคะ
รวบรวมไพร่พลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยกอบกู้เอกราชจากพม่าเนี่ยครับ
จิ้มไหม โอ้
สมเด็จพระนเรศวรเนี่ยใครดูตำนานสมเด็จพระนเรศวรในที่พิษณุโลกพระราชวังจันทร์เนี่ยนะครับ
ฮะ
เดินเท้าเปล่าการตีเสียมตีมีดโอ้
เออพ่อข้าไม่ได้สนใจข่อยเก็บว่าน
ยไปรบ
ระวังไว้ก่อนจะ
คือกัน
ทับกับศึกต้องทำนาไประหว่าง
มันสิเหีย
มีอันมีหยังอีก
ทางเนาะ เตรียมเสบียงเตรียมข้าวปลาอาหารไปตีเรือกลับมาจากพม่านะครับเราเสียกรุงไปสองครั้งนะครับ
มีหยังอีกกับแกล้มเฮาโอ้ยแนวกินกับฮะ ปลาหมึกบ่
ให้พม่า เพราะเราแตกความสามัคคีนะครับ
ปลาหมึกอยู่
การทำบุญวันนี้นะครับ
ทางใดพูน
ได้ข่าวว่าเก็บค่าหมอลำ
ไม่หิว
ค่าจ้างหมอลำสองแสนในบ้านละห้าร้อยบางท่านนะครับ บางครอบครัวในเสียสละมีจิตอาสา
มาพี่น้องมาละย่างหอดหลังเวทีแล้วนะคะมากินข้าวแลงนำกันค่ะนี่มีลาบหมูพี่น้องตำดองแดงนะคะ
ดำดองแดง
เอาเอาลูกชิ้นมากับ อีหลาสิกินอีหยังเนาะอีหลาสิกินหยังได้ลูกหึ
โจ๊ก
เอาอะไรคะ
มามา
มาม่าโอ้ยมาแล้ว เออ เอาตอนนี้ไหมล่ะ
ตอนนี้
สีแดงเขาชอบสีแดง
สีแดงอันใหญ่
ต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งนั่งมักที่เด็ด
จ้า มาพี่น้องกินข้าวแลงน้ำกันพี่น้อง นะคะ
แล้วเพราะหนู
อ้าเสือไหมคลองหลีดอ๋อพี่ตัวคลองหลีดไหมสุดยอดดี
ลูกลวกมานี่แม่
อันนี้
พี่พ่อเดิน
เอ่อดาราเต้ายิ้มพี่น้องเต้ายิ้มดาราช่องคุณแม่สุภาพช่องผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะคะปะทุปะทุรอขนาดเลยเด้
พ่อเดิน ยาเธอ ยางใช่
อืม ตะพัดมีผู้สาวนี่ตะพัดมีผู้สาวนี่ย่างก็ยิ้มตามตอก็ยิ้มได้พี่น้องมาธรรมดาเด้
ว่าเสียงแม่เป็นแต่น้อยเลย
เออ อีหยังหน่อยนี่น่ะ
ลูกไผ่ลูกไผ่มานี่ลูกไผ่
เสียงหน่อยเป็นแต่ของหน่อยแต่
มาพี่มานั่งพี่สัมผัสดู
อันนี้น่ะว่าเสียงเป็นแต่หน่อยแต่
แม่เรียกว่าปุกลุงนั่นแหละ
จะให้ทำไมไม่ไม่เรียกสะใภ้ล่ะคะ ก็ลูกสะใภ้ใหญ่แม่ได้นี่
ไม่ หนูไม่ชอบ
อุ้ยตายตาย
มันสั่งนั่ง
ตาย
กูลูกตำดองแดงแซ่บๆกูลูก
ไปนั่งหันกินตำดองแดง
หนูไม่ชอบเลยแม่
ฉันมักอาจารย์นักดนตรีแล้วฉันมักอาจารย์นักดนตรีแล้วเห็นมันผู้เบาฉันนั่น
เออไม่เป็นไรค่ะ
บ่มักแล้วบ่
อืมสวัสดีค่ะ คุณยาค่ะเอ่อกินข้าว
พี่นิโน่ยังไม่ได้ชอบเลย
โอ้ยยังไม่พูดเลย
อุ้ยตาย
พวกลูกยังไม่พูดเลยหน
เพิ่น เพิ่นแพงอายเพิ่นพี่น้องเพิ่นแพงอายเพิ่นอืมเพิ่นแพงอายเพิ่น
ู หนูถามดีๆ
พี่นีโน่ พี่นีโน่ชอบคนอื่นไม่ได้ชอบเอิญ
หนูถามดีๆหรือยัง หนูต้องถามพี่โนโน่พี่ดีโน่ดีๆหน่อย
อืม
ลี
ว่าชอบรูปไหมวะเนี่ย
อืม
พี่นีโน่ไม่ชอบคนแบบนี้ พี่นีโน่ชอบคนสวยกว่านี้อ่ะ
โอ้ยตาย
แต่ว่าผู้ลูกแต่งหน้าก็สวยอยู่นะ
อืม ตอนนี้น่ะ
สวย
พี่เขายังไม่ถอดคราบค่ะลูกเขาเขายังไม่ใส่เขายังไม่ถอดคราบ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เมื่อไหร่จะถอดเนี่ย
พูด
เออ
พูดเพราะเดี๋ยวจะได้เทียบนะเนี่ย
โอ้ยถ้าถอดแล้วหนูก็ไม่ชอบเหมือนเดิมแล้วแหละ
ทำไมอะลูก ถอดแล้วสวยนะ
น่าชอบแบบไหน แบบตัวเล็กๆเหรอ
ไม่
แบบไหนอ่ะ
ชอบ ชอบคนสวยกว่านี้
เล็กกว่านี้เหมือนใครในวงเราอ่ะ
ถ้าสวยกว่านี้เนี่ย อีกรออีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ
เอามันถ่ายได้เหรอไม่เป็นไรเหรอ
โมเมนเราอีกสามทุ่ม
สักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ถ้าชอบสวยกว่านี้
อันนี้ก็สวยสุดๆแล้วด้วยนี่ สวยสุด
โอ้ยไม่
F FC ก็คอมเมนต์มาได้ว่าตลกปีนี้มีแต่คนสวยๆ
ไม่ที่สุดในโลกหรอกเป็นที่หลยเลยก็ว่าได้
นั่นเห็นบ่ ขอบคุณ FC ทุกคนเด้อที่ว่าตลกมีแต่ผู้สวยๆ
อืม
แต่ก่อนเห็นตลกไปแต่งหน้า
เพิ่นว่า
แต่ว่าจะมาเบิ่งตอนนี้แล้วพี่น้อง
ตลกตลก
อย่าเบิ่งนั่น
อ่า
อย่าเบิ่งตอนตื่นไหม
อาจะฝากเบิ่งตอนนี้เพราะว่าเพิ่นนั่งเขาก็ตื่น อืมนั่งก็ตื่น
นอนมื้อนี้นอนยามเว็นนอนบ่ได้มันร้อนกำลังสิ
อาบน้ำไปนี่
มันฮ้อน
ไปอาบ
อืม
ป้า
ตื่น
น้ำบ่ทันได้อาบอัน
สิเว้าข่าวดีให้ฟังสิเว้าข่าวดีให้ฟัง
เอา
สิไปอาบน้ำ
เอาเรื่องอันนี้คือข้าวอยู่ของปุ้งลูกเลยเด้เนี่ย
อีหลี ข่าวดี
ถ้าข้าวไล่เดี๋ยว
บ่อาบ
น้ำบ่อาบน้ำบ่ไหลเห็นไหมเพราะแม่นแต่ข้าวดีคือน้ำบ่ไหลสำหรับปุ้งลูก
อ้า ว่ามัน ตั้งใจฟังมาคักนึกว่าสิข่าวดีหยังนะ
ข้าวดีคือน้ำบ่ไหล
สิไปอาบน้ำบ่
พี่พี่สะใภ้จะไปอาบน้ำแล้ว
พูดเพราะๆแต่ให้พี่สะใภ้ได้ยินดิ
อืม
จะได้ทิปนะ
กินมาม่าแล้วหนึ่ง
อืม
เวลาน้องนีน่าขึ้นเวทีน้องนีน่าสวยมากเลยขึ้น
ไม่ต้องชมเลย
แล้ว
เนี่ย
หนูชินแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ต้องชมหรอกนางว่านางหูจักอยู่ว่าหย่องนาง
หนูสวยมากจริงๆ
อืม
สวยกว่าพี่สะใภ้อีก
แล้วแต่
เอ้า
อืมแล้วแต่เพราะว่า
ขึ้นไหมวันนี้ขึ้นลำไหมวันนี้
เอ๊ะวันนี้ขึ้นไหม
ขึ้น ขึ้นหาค่าขนมไง
โอ้ แจกทิปเด้อน้องนีน่าแจกทิปเด้อ
แค่สองฉากหนึ่ง
เมื่อคืนนี่นั่งไหนมาไล่ขอบคุณมาลัยนะคะ ขอบคุณมาลัยจากคนกละคนแดนไกลค่ะ
อันนั้นยืมยืมมาไล่นั่งสมรสนั่งว่ามาไล่อันต่างประเทศหนูนะพะนะ
อืม
บอกโอ้มี
อืม
FC ต่างประเทศแล้วน้องนีน่าเนี่ย
เออ
มาไล่ต่างประเทศหนูนะพะนะ
หนูหนูทำไมแบ่งหนูทำไมไม่แบ่งพี่สะใภ้ด้วยล่ะ
ถ้าพี่เกียวไปมันก็หมดตีพะนะ
ไม่เอา
เขาบอกว่า เอ่อ ไม่ต้องออกชื่อก็ได้
แบ่งแต่คนที่จำเป็นจะ
อืม อุ้ยเหรอคะ
อืม
ก็พี่สะใภ้จำเป็นอยู่แหม
พี่พี่เก๋จำเป็นไหม
จำ
จำ
เอาก็เลยที่เก๋อันนั้น
เราได้ไปด้วยกันนี่
ใช่ใช่ใช่
อื ม
นี่น่านอนเต้ยบุรูเรียง
เออ
เด็ก
รถอันรถอันเหม็นขิวอันคาด เบิดคันเอารถนอนอันเสยตุยบ่รู้จักอิหยังบ่จักเรื่องหยัง
วันนี้ยังรอรถด้วยบัดนี้ทันวิกฤตนี้มาแล้วยังรอรถบัดนี้
เอาใส่น้ำร้อนนะคะ ใส่ได้ไหม ถ้าใส่ไม่ได้ก็ให้ลุงใส่ให้เพราะมันมือเออมันร้อนค่ะ
คือคือบ่ได้เฮ็ดบายสีบ่
ตรวจจ้าปาดเบิ่มปะนา
ตอนนี้ไปซื้อไปยัง
อันนี้แม่ยังก่อน
ลามาซิมแม่ตำแซ่บแซ่บ
เฮ็ดเมื่อวานแล้วสองมื้อเปลี่ยน
อืมสองมือเปลี่ยน
อ่าลองกดใหม่
ซิมไหม
รถพามาแล้วบอก
บ่กำลังออกมา
มามาเขามาซิมน้ำกันนี่
ให้หนูกินคัก
พริกกวางเขาได้ปลูกมันเขาแห้ง
อืม
อันโรงทานจะเป็นดีให้ดีขาด โอ้ย มื้อนี้เนี่ย
หลายหลายคักบ่
แสดงว่ามาเร็ว
เขาบ่ต้องย่างไปเอากินเลย
จะเอามาเสิร์ฟบ่
แม่นเขาเจ้าแบบว่าบ่ได้เอามาทีละถุงทีละถ้วยเด้
ว้ายใครเอาฟ้าฟ้าของไฟทีนี้
คันว่าอัน คันว่าอิหยังก็มีกะทิ
ว้าย
หม้อรุ่นเพีย
ว้ายผู้ใดเอาทีมนี้
เอามา
เจะของ
ผัดหมี่มาเทื่อละกะละมัง
อ๋อ
คันว่าอันน้ำอัดลมเขาก็เอามาเป็นลังเป็นลังเป็นลังเลยแหมอันน้ำมันดีโนอิหยังดีโนอิหยังนั่น
อย่าไปเจาะรูมันนะ
เออสุดยอดสุดยอด
ไปเจาะรูมันเดี๋ยวน้ำ อ่า
ตำทะเลมาเทื่อละถาดผ้าเขาวเอามาฮอดก็มาว่าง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 
เงียบดีเนาะมี
อืม
ผัดมา
น้ำบ่
ฮะ
น้ำ
น้ำก็น้ำส้มดีโนอิหยังนั่นนี่แล้วก็ผัดมาม่าอิหยัง
น้ำแข็งถังก็มีน้ำ
น้ำแข็งถังก็มี
แสดงว่า เก็บกระตุ้นไว้แล้วว่าทะเบียงนี่พวกของ
อืม
คือ
แห้ง
กินกินอย่างเดียวมื้อนี้มีมีหน้าที่นั่งกินอย่างเดียวบัดนี้เราไปนอนพุ่นเพิ่นก็นำเอาไปให้อีกอยู่หม้องนอนพุ่
โอ้
น้ำมายังคือบ่ว่า
น
คนที่นอนคือว่า
เออ
พระเจ้าดีให้เนาะ
จนว่าจนว่าได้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 บอกไว้แม่พ่อแม่แม่พ่อพ่อสิบ่ได้นอน
ไอ้หนูนอนก่อนจะฟ้องมาเติมมา
เออหมดมื้อหมดเว้น
อืมมาหอดจักโมง
น้ำของแม่น้ำธรรมดาเลยน้ำแก้วละเศร้าบาทนะ
มาฮอดประมาณเที่ยงบ่ายนี่ล่ะ
อืม
พวกฉันมาหอดประมาณเจ็ดโมงนี่ล่ะ
เพราะว่าน้ำมันล่มจังซี้เพิ่นก็ใส่ถาดพาข้าวมามามาฮอดว่าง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 โอ้ยฉันออกว่า ไปเอา
คุณพ่อมึงในคุ้งคนน่ะ
มีกะทิแซ
เสียงยัง่ไว้น่ะ
บแซ่บกินมุยมีกะทิมาสี่จาน
เอามีมีกะทิพร้อม
มีไม่เอาไปไปบุ้งเพิ่นก็ข้าง
ป๊าด ยังบ่ถ้าเดี๋ยวแม่แม่ลำเผาออกมาแล้วมั้ย
เอามากินกับอันนี้แหน่
อันอันอิหยังก็ต้มเกี๊ยวอิหยังก็เกี๊ยวเกี๊ยวคือจั่งอั่นขนมจีบมันแหมแต่ว่าเขาไปใส่น้ำมันแหม
เอ้ย อืม
มาเป็นถ้วยเออ
เกี่ยว
บอกแม่เฒ่ามากินกับอันตำดองแดงแหน่อิหยังอะมีกะทิอะมันเป็นหน้าจั่งใดฮะ
ว่ามัน เอาก็เป็นนั่นมีกะทิน้ำหวานๆน้ำ
มีกะทิก็ขึ้น ก็ขึ้นปุ่นนั่นล่ะแต่มันแห่งหวาน
ข้าวปุ้นนั่นล่ะ
อืม อ๋อ
มันเป็นกะทิ
อาจสิเคยกินแต่ว่าบ่จักชื่อ
ตำน้องแดงนี่มันต้องตำใส่หมึกกรอบ
มันบ่มี มาซิเบิ่งเสียบอยู่เด้โคก
แซ่บอยู่แซ่บ
ผู้ใดตำ
ฉันนี่ล่ะ
สุภัตตาโชว์ฝีมือเอง
โอ้ย เจสุภัตตาก็สุดแล้วก็คือตำบักหุ่งนั่นแหละ
อืม
ใช่ไหมเอ็นน้องนีน่าใช่ค่ะ
อืม
คือบอกกับพี่สะใภ้มวน
ใช่ใช่ใช่วะ
ใช่เออเออใช่ใช่ใช่ ลืมพูดคำนั้นตัดออก
ว่า
อะไรนะคะ
ตัดออกเขาว่าค่ะ
อ๋อ อะไรแทนค่ะนะคะ
ใช่ใช่ใช่ไง
อืม
มาทางพี่
ยังไม่ฉุกเลย
แมนประมาณนี้แหละตลก
แต่แต่กี้นี่ผมข่อยหลาย หลายอีหลีแม่แม่ยายจวนนี่ก็ก็ไปเดินคือกันเด้
เมจวนนี่คือไผ
แม่ข่อย
โอ้ เด็กกรรมพันธุ์ซั้นน่ะ
เดินเดินนี่เดินหมดนี่ยามไปฟ้อนกลองยาวนี่
อืม
อันรวบขึ้นนี่
อ่ารวบ รวบขึ้นมาได้เลยแม่นบ่
รวบขึ้นบ่ได้ต้องมาเปิดนี่อืมแต่กี้ปลุกลูกอันหลายอยู่ไปเรียนเสริมสวย
อืม
บักกีบหลายมันเลยไปน้ำกีบฉันมีจังใด
พักจิบกับสเปรย์
กับสเปรย์
อืม
โอ้ยอย่าว่าเถอะ
เออกะว่าให้พอได้ยุบนี่ล่ะพอได้ยุบเล่นสงสัยพี่นีโน่น่ะต้องชอบผมเนาะน้อยๆอย่างนี้แหละ
ใช่ไหมคะลูก
ใช่ไหม อ่าแต่ถามจริงๆสมมติว่าได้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 เป็นพี่นางอีหลีนี่สิอยู่นำกันได้บ่ก่อนเอา
เอาก็ไปอยู่ซ่านเราเด้อพี่สะใภ้
ไม่พะนะ <coughs> คือว่าจั่งซั้นเนาะบาด
เอ้าแม่จำไม่ได้แล้วจะไปอยู่ด้วยกันที่ขอนแก่นนะ
อะไรนะคะ
จะไปอยู่ที่ขอนแก่นไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
อยู่
อืม
อยู่นี่บ่ได้แล้วสิไปอยู่ขอนแก่นบ่นะ
แม่จำไม่ได้เหรอ เราจะไปอยู่ขอนแก่นไม่ใช่เหรอ นางว่า
ใครไปอยู่ขอนแก่นค่ะ
นางอยู่นี่ไม่ได้ เพราะว่า นางบอก คือ คือเด็กน้อยมันฝังเนาะ เออ เนี่ยมันฝัง แม่จำไม่ได้เหรอ นางว่า
ไปหาอาบน้ำเด้บัดนี้
ไป ๆ คันบ่กิน
ไปเถอะ
ตั่ว
กินมันออกว่ามันกินปลาแดกเขาแม่นตัวนี้
นี่อืม โอ้เอ้าอันนี้มันคือแก้วปุกลุกแท้นี่
ของปลาหน่อยของปลาหน่อยอย่าไปบาย
ฮะ
ไปไปไปอาบมีบ่ละสบู่เพิ่นให้ลงท่านบ่
อาบน้ำก่อน ฮะ
เพิ่นมีลงท่านให้สบู่บ่
โอ้ยหลวงพ่อให้บักไร
มันบ่สร้างลูก
โอ้ดโอ้ยมื้อนี้ซื้อครีมอาบน้ำมาสองขวดพุ่น
โอ้ยอยู่หม้องใดสิไปลัก
โพดโพบักโมบักแตง
โอ้ย อย่าว่าเถอะ
เอาล่ะพี่น้องกินข้าวอิ่มแล้วนะคะ อืมว่างหั้นลูกไผ่ลูกไผ่ใหญ่ ลูก ลูกไผ่รองปลุกลูกมานั่งนำ ไปแล้วไปอาบน้ำแล้ว บัดนี้สุดท้ายแล้วพากันสิอิ่มแล้ว พี่น้องสิไปแต่งหน้าแล้วนะคะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ว่าไงคะลูก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วอย่าอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามช่อง
พร ภิรดี
พรพิรดีลำเพลิน Official ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ลำเพลิน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณมาก ๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ
อะ
ไม่ได้พูดโพเหรอ?